โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับลูกแคนแบ็กกับลูกแคนพี่ไอนะครับที่มาร่วมทำคลิปในวันนี้ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรียง airdrop ให้ซ้อนกันขึ้นไปข้างบนสูงๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ซึ่งสถานที่ที่เราจะเรียง airdrop นะครับเป็นโรงพยาบาลพีคเราจะให้ทุกคนเนี่ยครับที่เป็นทั้งลูกแคนแบ็กหรือว่าลูกแคนพี่ไอเนี่ยโยน airdrop ใส่ระหว่างขาคนที่ยืนอยู่ standby ตรงนี้นะครับแล้วก็ airdrop จะมาซ้อนกันบนหลังคาโรงพยาบาลเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสูงแค่ไหนหรือว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับแล้วหลังจากนี้เราจะรอ airdrop ประมาณสักสิบนาทีมันถึงจะเรียกได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเรียกรวมทุกคนให้ขึ้นมาบนโรงพยาบาลก่อนนะครับเพื่อเตรียมตัวที่จะโยน airdrop กันนี่ห้องนี้เลยนะห้องนี้เลยนะห้องนี้เลยห้องนี้เลยเข้ามาเข้ามาอ่ะ
อย่าต่อยนะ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 
มามาต่อหลังพี่มาต่อหลังพี่แล้วก็เรียงไปซ้ายเรียงไปฝั่งซ้ายอ่าเดี๋ยวเราจะเรียงแถวนะครับโยน airdrop ใส่กึ่งกลางระหว่างขาของคนที่ยืนอยู่ เอ เอฟ เค ข้างหน้านี้นะครับให้ห่างกันประมาณ สามถึงห้า วิอย่าโยนรัวนะครับอย่าโยนถี่ ตอนนี้เราโยน airdrop ได้แล้วนะครับเดี๋ยวแบ็คจะให้สัญญาณนะครับทุกคนโยนตามแบ็คเลยแบ็คบอกโยนก็โยนนะเดี๋ยวผมจะเริ่มคนแรกนะครับโอเคโยนใส่ระหว่างขาแบบนี้นะ
ระหว่างขา
ปุ๊บอ่าประมาณนี้
โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโยนเลยระหว่างกลางขาอ่ะโยนโยนได้ไหมเนี่ยฮัลโหล
อ่าขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วอ่ะ
โยนโยนโยนสิโยนสิโยนโยนอ่ะโยนโยนโยนเลย
ลูกแรกมาแล้วนะครับ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวแบ็ค
ข้อต่อไป
ลูกแรก
เอามีคนโยนโยนในบ้านนี่แบ็คไอ้เหี้ยโยนโยนในบ้านเนี่ย
ลูกที่สองมาครับ ลูกที่สองมาแล้วนะครับลูกที่สามครับอ่ายังเรียงกันได้ปกตินะอ่าตอนนี้มาอีกสามกล่องนะครับ
โยน
อ่ามีมีหนึ่งที่แตกต่างไปจากพวกนะครับ
โยนเลย ใต้ขาพี่ใต้ขาพี่
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดไม่เป็นไรพลาดไม่เป็นไร ได้อยู่ยังได้อยู่
ใต้ขาพี่ใต้ขาพี่
อ่า
โอเคคนต่อไป
อ่าตัวนี้เกือบเกือบหล่นนะครับอ่าขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่อ่าสี่อันละ
โยน
ตัวนี้พลาดนะครับตัวนี้พลาด
โยน
กล่องที่หกนะครับพลาดพลาดไปสองกล่องแล้วนะครับโอเค
โยนโยนโยนทำไม โยน เขาเขาไม่โยนอ่ะ
หนึ่งสองสามอ่าพลาดไปสามกล่องนะครับอ่าอันนี้น่าจะได้นะครับอ่าโอเคได้
อ่ะโยนอีก
ลูกนี้ก็น่าจะได้ครับ
อ่ะ โยน
กล่องนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันเอ้ย เกือบกิ้งโดนเกือบกิ้งโดนพลาดไปสี่กล่องอ่ะยังได้อยู่นะยังดูยังได้อยู่เดี๋ยวมุมกล้องจะมีสองมุมกล้องนะครับจะเป็นมุมกล้องของแบ็คแล้วก็ผมนะครับอันต่อไปมานะครับอ่ายังเรียงกันได้อยู่นะครับยังไม่ตก
อะไรพี่ ไป โยน เอ้า
โอเค
คีย์ดรอปเยอะเกินมันบอกงี้ปวดแล้วสักครู่
มาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหล่นไปหกนะครับ ที่ยังตั้งได้อยู่มีประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกล่องนะครับยังตั้งได้เจ็ดกล่อง
โยน โยน หมดแล้วพี่
อ่ะเดี๋ยวรอเลยทีนี้ โยนหมดทุกคนแล้วนะครับเดี๋ยวเรารออุ้ยโอ้ย
<laughs> เฮ้ยสูงอยู่นะ
โอ้ยอันตรายสูงสูงอยู่สูงอยู่สูงอยู่
สรุปกี่กล่อง
หมดแล้วเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกล่องที่ได้นะครับแล้วก็นอกนั้นก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองกล่องที่พลาดนะครับก็ได้สูงประมาณนี้นะครับแปดกล่องเดี๋ยวเป็นว่าเราลองตั้งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับมองจากมุมไกลจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับสถานการณ์อยู่ในช่วงรอวงรอ airdrop โอเคตอนนี้วงเริ่มบีบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรอดูว่าวงจะเป็นใจให้เราทำหรือเปล่าหรือว่าเราต้องย้ายที่
โรงงานแน่ๆ
หมับเขาให้
โรงงาน
เฮ้ยตรงเงาลองตรงเงาก็อยู่นะ
โรงงาน
โอเควงยังอยู่กับเรานะครับนี่ครับวงยังอยู่กับเรานะงั้นเราจะทำที่นี่แหละไม่ได้ย้ายที่นะครับตอนนี้ที่เรียก airdrop ใช้ได้แล้วนะครับผมจะเริ่มเปิดพิธีคนแรกอ่าระหว่างกลางขานะครับปุ๊บอ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับโอเค อ่ะโอเค
โยนโยนโยนไม่ได้ใช่ไหม
ลูกแรกมาแล้วนะครับโอเคลูกแรกมานะครับ
โยน
ลูกที่สองเออเป๊ะเลยลูกที่สองเป๊ะ
ไม่ได้เนาะไม่ได้นะ
เฮ้ย
อ่า โยน
เฮ้ยเอาอ่ะพี่ไอ้เฮ้ยเป๊ะเป๊ะมากเป๊ะมากตาตานี้เป๊ะมากไม่มีเออเออ
ตรงประตูนะตรงประตูนะ
เออเออ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี
เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ย
โยน
เออตอนนี้ไม่มียังไม่มีหล่นนะครับยังไม่มีหล่นนะครับหนึ่งสองสามสี่สี่กล่องนะครับยังไม่หล่นเลยโอเคมาดูกันว่ามันจะสูงแค่ไหนนะครับตานี้ โอเคลูกนี้เอ้ย โอ้กิ้ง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 
โยนได้ยังใครใครใครโยนได้มาข้างหน้าเลยโยน
เสี่ยวมึงที่เป่งเลยวินระวังเด้อ
อ่ะ
ใครใครอ่าอ่าอ่าโยน
ลูกนี้ครับ ลูกนี้พลาดนะครับอ่ะใจเย็นกันนะใจเย็นนะทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นนะค่อยๆนะค่อยๆนะ
โยนโยนหน้ามาอีกโยนหน้ามาอีก
โอ้ยล่วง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 รัวเลยตัวนี้ล่วงรัวเลยหนึ่งสองสามสี่
โยนหน้ามาอีก โยนโยนโยน
ล่วงไปสี่กล่องนะครับ ใจเย็นกันนะทุกคนใจเย็นกันนะ ล่วงล่วงไหมอ่าตัวนี้รอดนะครับอ่าเดี๋ยวผมมาดูฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนู้นเหมือนจะมีแสงเยอะละ
โยน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอก่อน
อ่าตัวนี้ได้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกกล่องนะครับได้หกกล่อง
โยนโอเค
พลาดประมาณสักเจ็ดกล่อง ตัวนี้ผมก็ อ่าโอเคมาอีกนะครับ
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
เหลืออีกสองเหลืออีกประมาณสองสองกล่องสุดท้ายตัวนี้ร่วงไหมเออยังอยู่ยังอยู่ได้ เออนิดเดียว
เยี่ยงสัตว์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกล่อง
ชีพแล้ววิน
พี่บิน
ที่เก้ากล่องที่สิบ
เดี๋ยวดูมุมไกลให้
โอเคเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องที่เก้าถึงสิบจะได้ไหมนะครับ กล่องที่เก้าไม่น่าได้
มันเอียงแล้วเนาะ
ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้เอ้ย
เฮ้ย
กล่องสุดท้าย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมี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 พี่
เอามีอีกมีอีกเหรออ่าโอเคมีอีกนะครับกล่องสุดท้ายได้ไหมน่าจะได้ครับตรงอยู่นะตรงอยู่นะตรงอยู่ ปุ๊บเออกล่องสุดท้าย
ของผมเองครับของผมเองครับของผมเองครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากล่องนะครับเยอะกว่าตามเมื่อกี้หนึ่งกล่อง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่าเดี๋ยวผมจะไปดูมุมไกลนะครับ อ่านี่ครับมุมไกลนะครับจะสูงประมาณนี้นะครับ โอเคขอบคุณลูกแคนแบ็คแล้วก็ลูกแคนพีไอนะครับที่มาช่วยกันในวันนี้นะครับสรุปเราก็ตั้งกันได้ประมาณ แปดเก้ากล่องอาจจะไม่สูงมากแต่ก็ถือว่าสอนกันได้แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เหลี่ยมก็ได้เหลี่ยมก็ได้